น้องลาเต้กินถั่วไหม ถั่วลิสงต้ม กินไหมครับ เอาปะ เอาปะ ไม่เอาต้องแกะเปลือกก่อน เดี๋ยวแกะเปลือกแป๊บนึง แกะแป๊บนึงอ่ะ หนูนั่งเรียบร้อยแล้วเกินนะโอ้หนูดูหนูนั่งเรียบร้อยมากเลยแสดงหนูอยากกินถั่วต้มแล้ว <laughs> อ้าวกินค่อยๆกินไม่ต้องรีบ โอ้ยหนูนั่งเรียบร้อย หนูนั่งเป็นกุลสตรีไทยเหรอฮะ นี่นั่งไขว่ห้องไขว่ห้างด้วย อ่ะเดี๋ยวเอาอีกเม็ดนึง อีกเม็ดนึง โอ้ยหล่นเอากินกินกินถั่วต้ม อืมน้องลาเต้ชอบกินถั่วต้มนะนะเดี๋ยวเพิ่งรอก่อน เราต้องรู้จักคอยรู้ป่ะ อืม เราต้องรู้จักคอยรู้ป่ะ รู้ว่าถั่วต้มอร่อย แต่ต้องรู้จักคอย เพราะว่าพอแกะได้แป๊บนึง เอากินอันก่อนให้เสร็จก่อนดิ อย่าเพิ่งงกดิ เออ อ่ะ กินให้หมดก่อน อืม กินทีละอันทีละเม็ดจะติดคอ อืม กินแล้วมันหิวน้ำถั่วต้มอ่ะ กินแล้วเสร็จแล้วหนูจะไปกินน้ำรู้เปล่า รู้เปล่า อู้ <laughs> บอกไม่ต้องมาสอนหนูหรอกก็บอกว่าต้องมาสอนหนูหรอก หนูจะนอนกินมีอะไรไหมอ่ะ โอ้ <laughs> หนูจะนอนกินมีอะไรไหมเหลือเม็ดนึงเร็วเหลือเม็ดนึง <laughs> หนูหิวน้ำวะอ่ะหนูหิวน้ำไปกินน้ำ